สวัสดีค่ะ วันนี้กิฟพามาเที่ยวบ้านค่ะ มันสืบเนื่องมาจากว่ามีคนถามกิฟว่า คุณกิฟคุณกิฟรวยแล้วเหรอคะ ถึงได้มาสอน แล้วก็มาบอกวิธีว่าตัวเองอ่ะไปนั่งสมาธิแล้วก็มีฐานะที่ดีขึ้น กิฟอยากจะให้ทุกคนที่ฟังกิฟอยู่นะคะ รู้ว่ากิฟไม่เคยคิดว่ากิฟมาสอน และกิฟไม่ได้มีเจตนาจะมาสอนใครทั้งหมดมันเป็นประสบการณ์ ที่กิฟเล่าจากกิจกรรมที่กิฟทำและตัวกิฟเองลึกๆเนี่ยกิฟไม่ได้เชื่อว่าการวิงวอน สวดร้องขอนั่งอธิษฐาน จะทำให้เรามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น แต่การอธิษฐานมันทำให้เราอยู่กับเป้าหมายของเราค่ะ เพราะเวลาอธิษฐานเนี่ยมันต้องตั้งจิต เป้าหมายตอนนั้นคือมันตั้งจิตด้วยความสงบ และมันทำให้เราอะติดอยู่กับจุดประสงค์หรือคำอธิษฐานของเรานั่นแหละค่ะ เพื่อพัฒนาตัวเองให้มีชีวิตที่ดีขึ้นทำไมกิฟถึงบอกได้ว่ากิฟมีชีวิตที่ดีขึ้น เพราะว่าวันนี้กิฟจะพาไปดูบ้านตอนกิฟอยู่ตั้งแต่เกิดจนกระทั่งกิฟโตเลยนะคะ นี่ค่ะบ้านหลังนี้ค่ะ มันมีสภาพที่คือทรุดโทรมมาก และนี่คือเป็นบ้านของปู่กับย่า และกิฟโตมาที่บ้านหลังนี้กับปู่และย่านะคะ เนี่ยมันคือสภาพเป็นอย่างนี้เลย และในวันนี้กิฟมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ไม่ได้บอกว่ารวย เพราะกิฟรู้ตัวว่ากิฟยังไม่รวย กิฟยังต้องการเงินที่ใช้สำหรับเกษียณอายุอีกด้วย เพราะว่าเนื่องจากว่าเราอ่ะเห็นตัวเองว่าเราอยากจะมีคุณภาพชีวิตแบบไหน ฉะนั้นเราต้องมีเงินจำนวนหนึ่ง มันอาจจะไม่ได้เยอะจนทำให้เรามีชีวิตที่หรูหราหมาเห่าในวันที่เกษียณอายุ แต่มันจะต้องอยู่ได้โดยไม่ลำบากและไม่เบียดเบียนลูกหลานพี่น้องเพื่อนฝูง มันต้องดูแลตัวเองได้เนาะ กิฟก็จะมีการเก็บเงินของกิฟหลายส่วนทุกอย่างมันเป็นแผนการค่ะ มันไม่ใช่เป็นว่าแบบนั่งสวดมนต์แล้วก็ได้อะไรมา แต่การสวดมนต์นั้นน่ะมันให้อะไรมากกว่าคำว่ารวยค่ะ มันทำให้กิฟมีสติ ทำให้กิฟรู้ว่าชีวิตน่ะจะต้องวางแผนแล้วก็จะดำเนินการกับตัวเองเนี่ยไปยังไง จะมีความสุขได้ยังไง ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหน แล้วถ้าเกิดว่าวันหนึ่งอ่ะพบเจอกับเรื่องที่ไม่ชอบใจหรือไม่พึงประสงค์ เราจะจัดการตัวเองและอารมณ์ของเราได้ยังไง เนี่ยต่างหากที่กิฟแบบเป็นอภินิหารที่มันแบบเกิดขึ้นสิ่งที่สร้างอภินิหารในชีวิต สิ่งที่สร้างปรากฏการณ์ปาฏิหาริย์และเรื่องแบบเหลือเชื่อพวกเนี้ย นี่คือเรื่องที่กิฟรู้สึกอยากจะนำเสนอมากกว่าว่า อภินิหารที่กิฟหมายถึงอ่ะ คือการที่เราเปลี่ยนจากคนหนึ่งอ่ะ ไปเป็นอีกคนหนึ่งอ่ะ โดยสิ้นเชิง กิฟใช้ชีวิตแบบ simple เลยค่ะ คือกิฟอยากมีบ้าน กิฟซื้อบ้าน แต่ภายในบ้านกิฟไม่ได้ตกแต่งอะไรเลย เพราะกิฟชอบปลูกต้นไม้ กิฟชอบออกกำลังกาย แล้วก็อ่านหนังสือ ฉะนั้นกิฟไม่ได้ชอบอยู่บ้านที่แบบปราสาทราชวังค่ะ กิฟชอบอยู่บ้านที่มีความเป็นส่วนตัว ด้วยความที่ชอบปลูกต้นไม้แล้วมันก็รกค่ะ ก็อาจจะมีแขกมาเยี่ยมบ้านบ้าง แขกที่ไม่พึงประสงค์มันก็เลยต้องทำให้มีการคอยดูแลสวนอยู่ตลอดเวลานะคะ วันนี้กิฟก็มาเล่าเท่านี้ค่ะว่าชีวิตคนเราอ่ะมันจะดีขึ้นได้มันเกิดจากการวางแผนและการรู้ว่าตัวเราเองอ่ะต้องการสิ่งใดนะคะ มันไม่ได้เกิดจากการวิงวอนร้องขอ แต่การวิงวอนร้องขอนั้นอ่ะมันเป็นสิ่งที่ทำให้เราอ่ะสติ๊กอยู่กับเป้าหมาย แล้วก็จะนำพาให้ตัวเองอ่ะไปถึงจุดนั้นค่ะ ถ้ากิฟอ่ะไม่ได้รู้จักธรรมะ กิฟก็คงจะใช้ชีวิตยากกว่านี้ เนื่องจากว่าเราอ่ะแคร์สังคมโดยที่เราไม่รู้ตัว และไม่มีความเข้าใจตนเอง และไม่รู้ว่าตัวเองต้องการอะไรจริงๆในชีวิต แต่ถ้าอาจจะมีเสียงไหนที่อาจจะพูดว่า เพราะว่ากิฟอ่ะอาจจะได้สามีรวยหรือเปล่า กิฟยอมรับว่าสามีมีส่วนช่วยทำให้คุณภาพชีวิตเราดีขึ้นนะคะ แต่ว่าป๊อปไม่ใช่สามีที่รวยโดยพื้นเพนะคะ เพราะว่าที่บ้านป๊อปอะไม่ใช่คนมีฐานะ ที่เรามีทุกวันนี้เป็นเพราะเราสองคนวางแผน มีความคิดและความเข้าใจที่ตรงกัน รู้จักเรียนรู้ที่จะผ่อนหนักผ่อนเบาให้อภัยซึ่งกันและกัน มันก็เลยทำให้เราอะอยู่ด้วยกัน แล้วก็สามารถมีแผนชีวิตที่ร่วมกันได้ กิฟก็เลยอยากจะเล่าประสบการณ์ในคลิปต่างๆให้ทุกคนได้ฟังเพื่อที่ว่าถ้าใครได้ประโยชน์ กิฟก็ยินดีมากๆเลย เพราะว่าอยากจะทำให้ตัวเองอะเป็นส่วนหนึ่งของสังคมดีๆ วันนี้กิฟก็สวัสดีค่ะ